สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ใส่บาตรหลวงตาเร็ว
เดี๋ยวให้มาแล้ว
ลุกขึ้นลงมาก่อนลงมา เอา
โอ้เก่งแท้ โอ
เออเก่ง้ ยาย ยาย
เตรียมตัวใส่เรียงเรื่องเรียงจานแบบ
เอ็งจะนมโต
เนี่ย
เกี่ยวคือเรา ยาย
ไง
บาดมา
อ้าวถ่ายเสร็จหรือยัง ถ่ายแล้วเหรอ
นะลงตาเร็ว
มาก่อนมาก่อนเดี๋ยวหลวงตาจะไปแล้ว แน่แน่
อังลง
บาย
นั่งเลยนี่ อันนี้เป็นอะไรวันนี้
บายบาย บ้านยกบาย
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโอ้วันนี้อารมณ์ไม่ดี
ไม่ไปเหรอ
เห็นอารมณ์ดีเมื่อกี้
ไปไหมไปไหมไปกับหลวงตาไหม
วันนี้อารมณ์ไม่ดีแล้ว
ไปน้อง เออ เดี๋ยว
วันละร้อยอารมณ์
วันนี้ไม่ไปตามพระเหรอ
มันหงุดหงิดง่าย
เช้านี้
ไม่ไปกับหลวงตาเหรอ
ใส่บาตรเสร็จเมื่อวานพายุบัวลอยเข้ามาพี่น้อง
เหมือนแม่เหมือนพ่อเป๊ะ
พายุบัวลอยมาต
อืม
กหนัก
แม่เหรอ
ช่วงแรกหน่อยหนึ่งแล้วก็
ทั้งสองคนแหละใจร้อนเหมือนกัน
นอกนั้นก็
เออ
ใจร้อน
พรำ
เออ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 อย่าไปเดี๋ยวตกของ
หงุดหงิด หงุดหงิดก็คือ
พูด
เจ็บพูด
แน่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 
ด้วยกันไม่เป็นห้าหกคำก็
ซุปเปอร์แสบนะฮะ
แวบกันละ
แน่
ติดยาแล้วลูกออกมา
เวลาโทรมาแก
ข้าวก็เริ่มออกรวง ปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะฮะกข15เป็นการ
วัดแล้วครับ จะเองครับสวัสดีครับ
<laughs> มาจะเอดิ สวัสดีครับดิ สวัสดีครับดิ
ทำปากดีๆทำปาก
สวัสดีครับ
ทำปากสวยๆ
ไป ไปเดินไป เดินไปก็ตามมา <laughs> ถัง จับโอ้
กันคูณมาอีก
จับ <laughs> กระชากเลย เพิ่มไม่ได้นะครับพี่น้องนะเช้านี้ บรรยากาศอากาศเย็นสดชื่นหลังจากที่ฝนฟ้าโปรยปลายตกเมื่อวาน ช่วงครึ่งวันเมื่อวานตั้งแต่เที่ยงยันถึง 4-5 โมงนะครับ แล้วก็มาซ้ำกลางคืนปล่อยๆถ้าตกหนักน้ำ ทะลักท่วมกลางชุมชนแน่พี่น้องนะ แต่นี้ก็ตก พอ สบายๆนะครับสำหรับเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรมาร่วมอนุโมทนาสาธุ สะสมบุญกุศลด้วยกันนะครับวันละเล็กวันละน้อยด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ